Only at HomePro สวัสดีค่ะ วันนี้ HomePro จะมานำเสนอบันไดทางเดียว MATALL DAT-E3 3 ขั้น สีขาว และอีกรุ่นหนึ่งค่ะ บันไดลายไม้ MATALL DAT-EW3 3 ขั้นค่ะ ผลิตจากอลูมิเนียมคุณภาพแบบหนาพิเศษ แข็งแรงและก็กันสนิมค่ะ และฐานนะคะยังหุ้มด้วยพอลิเมอร์ป้องกันการลื่น และก็ป้องกันไฟฟ้าได้ดีค่ะ และตัวล็อกนะคะมีความแข็งแรงทนทานค่ะ เพื่อความปลอดภัยอันสูงสุดค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่บอกว่าอยากจะนำไปตกแต่งค่ะ ทั้ง2รุ่นเนี่ยสามารถนำไปตกแต่งดีไซน์เก๋ๆตามบ้านหรือว่าออฟฟิศหรือว่าคาเฟ่ได้ดีอีกด้วยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากสั่งซื้อบันไดทั้ง2รุ่น สามารถสั่งซื้อได้ทาง HomePro ออนไลน์และ Store HomePro ทุกสาขาค่ะ